ดูแบงกี้ต่อไหมคะ ดูคุณแบงกี้ต่อไหม อ๋อ โอเค เดี๋ยวดูคุณแบงอ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างแล้วครับ
โอ้ยเรื่อยๆ
มาจากจังหวัดไหน
เอ้าจำพี่ไม่ได้หรอ
จำได้แต่ว่าพี่
สกลสกล
มาจากสกลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่นะเพื่อนๆจากช่องสบายทริปนะคะ น้องเจมส์ช่องสบายทริปดังแล้วนะคะ แล้วน้องน้อง
ขอบคุณมากที่ทำให้ประเทศไทยมี
กรอเวฟครับ
ช่องอะไรนะคะ
นะคะและสำคัญคือเปิดโลกทัศน์ความกว้าง
กรอเวฟครับ
โคโรเว
ที่สุด
KRO
การดูค่ะ
โคโรเวฟ
ผู้ใช้แล้วก็ผู้เสพ
อ๋อชื่อน้องอะไรคะ
ขอชื่นชมนะครับว่าเป็นหนึ่งแพลตฟอร์มครับที่ทำให้คนไทยได้ใช้เวลา
ชื่อกรอเบฟเลยครับ
โครเวฟ
อย่างมีประโยชน์
เป็นชื่อช่อง
อ๋อโอเค
เป็นแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้งานควบคุมโลก
สวัสดีนะครับ
อ่า
เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ
ไม่ dead air แล้วใช่ไหม
ไม่ได้แอร์แล้วครับ
ไม่ dead air ถ้า dead air ก็ตัดออกได้
<laughs>
นี่ดังแล้วนะคะเพื่อนๆสามก็คือคุณเจมส์นี่คือเดี๋ยวจะขึ้นไป
ขอบคุณประเทศไทยที่มาเป็นพื้นที่ให้พวกเราคนไทยได้ยกระดับความคิดสร้างสรรค์ได้ปล่อยของได้มีพื้นที่ในการ
บรรยายให้เพื่อนๆฟังนะแนวทางการทำอะไรนะ
สื่อสารและก็ connect
vertical
Vertical Live Stream
ครับ
live stream สุดยอดเลยโอ้โหสุดยอด
ลองทำดูนะครับ
สุดยอด สุดยอด โอ้โห เดี๋ยวเราให้กำลังใจนะคะ ตลอดนี้ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ติดตามช่องสบายทริปอ่ะแล้วโครเวฟน้องโครเวฟน้องโครเวฟ
ไมโครเวฟ
ใช่ใช่
<laughs> น้องโครเวฟ
กรอ
มา
กรอจากตะกร้อครับ
ครอ ครอจากตะกร้อ ครอเบรฟอ๋อ ทำมาเกี่ยวกับช่องอะไรคะ
รีวิวครับ
อ๋อ
รีวิวทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยที่ในชีวิตประจำวัน โอ้สุดยอด เดี๋ยวเราเข้าไปดูในช่องนะ
ประเทศไทยนะคะที่เปลี่ยนชีวิตของครอบครัวเราให้ดีขึ้น
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณเบสช่อง
โยคุณโยโยโร่นะโยโร่
เออโยโรโยโร
วันนี้เรามากินที่ร้านหมีชื่อใช่ไหม
อะไรนะ ไหนซื่อแล้วเปล่า
อะไรก็ไป ร้านไหนชื่อนะครับ
<laughs> อยู่แอมสเฟียร์ชั้นหนึ่ง
เจสเฟียตอนนี้เราจะมีชาทั้งหมด 4 ตัว
อ่ะฮะ
ที่เอามา mix กับน้ำผลไม้นะ
อืม
ซึ่งวันนี้ที่เรากินคือจินหมูต้านทีนี่
รู้ทราบได้ไงว่าเราใช้ว่าจะเอาไปคือ
เพราะว่าเขาเขียนไว้จินหมู
อ๋อ เขาเขียนตรงโน้น
กลิ่น ก็จะประมาณนี้
เฮ้ยเพื่อนๆหอมมากอ่ะ
ครีมกลิ่น
หอม
ใช่
หอมแบบไม่ขมอ่ะหอมสบายสบายอ่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีตัวอื่นอย่างเช่น Jasmine Tea Black Tea แล้วก็น่าจะเป็นต้า
ต้าหลงเป่าอะไรต้าหงเป่า
หลงเป่าต้าหงเป่า
อ๋อ
ชาแดงดมได้
อ๋อ นี่ไง
แล้วก็จะโอ้โทษครับ sorry เอสก็คิวที่เนี่ยจะคล้ายๆเมืองจีนก็คือว่าในออเดอร์นะฮะมันจะมีเขียนว่าเราออเดอร์อะไรอย่างตอนนี้เราอยู่ที่ออเดอร์น่าจะคิวที่379เราก็จะรอว่า379กำลังเตรียมแล้วก็เมื่อได้แล้วก็จะขึ้นอีกจอหนึ่งฝั่งนู้น
อ๋อ เสิร์ฟก็ทางนี้ จ้ะ อ๋อ อันนี้วัสดุน่าจะจากธรรมชาติหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ อันนี้ก็เป็นกระดาษช่วยแล้วก็มี
อ๋อ อุ้ยดูดิ
ถุงแล้วอย่างนี้จะมีแบบแก้วสำหรับกินของglove สำหรับเบเกอรี่ก็คือถ้าเกิดทานเบเกอรี่แล้วไม่อยากมือเปื้อนก็จะมีถุงมือให้
อืม
มีปลอกแก้วที่กันเย็น
อ๋อ
ถ้าชอบแต่ถ้าใครไม่ใช้ก็หยิบได้เลย
เข้าใจนะ ถ้าใครจะเปิดร้านกาแฟนี่ต้องดูพวก packaging ต่างๆนะ อุปกรณ์
อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างข้างล่างสุดจะเป็นเนื้อองุ่นแล้วก็ตัวน้ำองุ่นปั่นแล้วข้างบนจะเป็นวิปชีสครับ
โอ้
เนี่ยเขาแล้วเนี่ยเลขเรามาละ389ไม่ใช่ไม่ใช่
ทานบ่อย 397
397หยิบผิดนี่คือหา
397นะคะทานบ่อยรสชาตินี่คือแบบว่าก๊อปปี้มาจากที่นู่นเลยใช่ไหมแต่ต้นตำรับ
น่าจะเป็นเทรนด์ที่เขาชิมแล้วว่าชาตัวนี้เหมาะกับองุ่นตัวนี้แล้วใครก็รู้ว่าชาตัวนี้กินกับองุ่นตัวนี้อร่อยเขาก็มาทำเมนูก็จะเป็นแบรนด์ที่คล้ายๆกันหลายๆแบรนด์อันนี้เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ยังอยู่ที่มีให้บริการในเมืองไทย
อ๋อ อืม อืม อุ้ยเป็นการเปิดประสบการณ์เลยนะคะนี่ครั้งแรก
ต้องลองชิมก่อน
ใช่ค่ะต้องลองชิม
แก้วมาลองมาชิมกันดูฮะ
เพื่อนๆครั้งแรกนะคะขอบคุณนะคะน้องเบสช่องโยโลยศโล
โยโล
ยศ
โยโล
ยศโลโยโลโยโลนะคะ
โยโลใช่
เสื้อตัวเมื่อวานหรือเปล่า
ไม่มีทำมาสองตัว
<laughs> โอเค
พยายามเนี่ยที่ว่าวานคุยกับเขาว่าจริงๆมันควรทำ brand identity ว่าต่อให้เจอกันกี่วันน่ะมันก็ควรจะเป็นชุดคล้ายๆเดิมแล้วคนอย่างคุณอัง
เออเออ
outfit ข้างในเปลี่ยนแต่เสื้
ไม่เปลี่ยนเสื้อแจ็คเออเสื้อยีนไม่เปลี่ยน
อตัวยีนออกอะไม่เปลี่ยนก็เลยแบบเออยังหา identity ตัวเองไม่เจอเหมือนกันว่ายังไงจะเหมาะ
อ๋อ
อืมกำลังหาอยู่เหมือนกันนะ
พี่ก็กำลังอัพเหมือนกันอยากจะมีแบบเสื้อเป็นของตัวเองค่อยๆเออช่องใส่ตักๆก็ได้ไม่แพงเอาเริ่มต้น
อืม สักตัวเนาะ พี่ เออ พี่อย่างพี่สาวทำขายที่แถวแบบกาญจนบุรีอย่างเงี้ย character เขาก็จะใส่เป็น เสื้อลูกสาวกำนันเสื้อตัดอ้อยอ่ะเสื้อลายสก๊อตสีแดงแล้วก็ใส่หมวก
อ่าอ่าเสื้อ อ๋อ อ๋อ
ขายได้คนจำได้ไปที่ดงที่ดินจำได้หมด
อ๋อคาเออ character ชัด
ก็เลยแบบโอ้ต้องมี character ชัด
เอาแล้วประเด็นที่เขาบอกว่าเหมือนใส่ชุดเดิมๆแล้ว
character ชัด
AI มันจะจับว่าเป็นคลิปเดิมอันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อ๋อ เอออันนี้ไม่ชัวร์ถ้าแต่ถ้าเราตัวใหญ่
แต่ไม่กล้าถามเขา
เอา
หมายถึงว่าตัวที่แบบอยู่ใน สกรีนใหญ่มากเป็นว่าเรื่องของน้ำเสียงใน content ก็มันแยกความต่างได้เพราะว่า
อืม
AI มันก็ฉลาดอยู่
เหมือนเขาบอกว่าเออถ้าใส่ชุดเดิมๆสีเดิมๆนี่เหมือน AI มันจับว่าเป็นคลิปเดิมอะไรไอ้จริงเท็จแค่ไหนอันนี้ไม่รู้น่ะเนาะ
อ๋อ อ่าอ่า
เราก็ไม่เหมือนพูดกันมาอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเวลาเราทำคลิปเราเลยก็ต้องเปลี่ยนโอเคสไตล์การแต่งตัวอาจจะคล้ายๆแต่มันต้องเปลี่ยนสีเสื้อผ้า
ครับ แล้วเบนก็มาดูเวลาเขาทำงานตรงเนี้ย ไม่หยุดเลยนะแล้วอยู่เมืองจีนคือแบบใช้คนวัน8
อืม
คนในการแบบปองปังปองปังปองปังปังขายดีมาก
อืมอืมอืม
อืม
ใช่ไม่ได้ดูเป็นพื้นที่มากพื้นที่กว้างมากเลยนะ
แล้ว ทั้ง องุ่นแก้วหนึ่งต้นทุนเท่าไหร่
เออ
น่าจะไม่เยอะมากแต่ว่ามันเสียเวลาตรงแกะ เอาเปลือกออกแล้วก็เอาเม็ดออกก็คือมีแค่เนื้อองุ่นให้เราเท่านั้นเลยฮะ
อืม ใช่แล้วมาขาย
แล้วก็มีเนี่ยปั่นแล้วก็ขายปั่นแล้วก็ขายวันหนึ่งแบบ
ใช่กี่ร้อยกี่พันแก้ว
น่าจะไป 700 300 ออเดอร์
นี่หนัก
เอาเพชรสั่งผิดเหรอ กลายเป็นเล็กสองนี้หนึ่งเอ๊ะ
แก้วนะคะ
large สองใช่ไหมครับ397 large สองแล้วก็เล็กหนึ่งอันนี้เป็น ได้รบกวน
ถูกไหม
เดี๋ยวแก้ให้สักครู่นะ
ได้ ได้ขอบคุณครับ อันนี้แก้วใหญ่ไปก่อนครับ เย
อุ้ย้ ได้แล้วนะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ
มันมีแค่เพิ่มองุ่น
ใช่ เป็นเนื้อเลย แล้วก็ข้างบนมีชีสก็ดูดจากข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างก็ได้
อัน คลิปชีส โอ้ต้องเป็นช้อนไอ้
เออจริงๆซิป
หลอดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ได้ เป็นหลอดไหมฮะจะทิ้งนี่ได้ครับ
จอดตรงไหนไง
ต่อฝั่งอีกฝั่งฝั่งนี้ครับ
อร่อยอร่อย ดูดชีสอะอร่อย
ต้องชีสด้วย
อร่อยอร่อย ดูดชีส
อืม อร่อย
จริง
ขอบคุณนะคะที่แนะนำเมื่อวานเห็นแต่นักท่องเที่ยวแบบว่ามาต่อคิวเยอะมากเลยแบบเอ๊ะมันเขาต่ออะไร
อร่อยยินดียินดี เผื่อเอาไปต่อยอดเป็นเครื่องดื่มแบบเนี่ย
อืม
culture บ้านเรา local อย่างเงี้ยแล้วแบบอร่อยได้ขนาดเนี้ย
อืม โห เนื้อองุ่นแบบเต็มๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยคุ้มอยู่นะ155 บาท
มันสามารถแปลงเนื้อเป็นเนื้ออย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม
อืม
แล้วแต่ว่ามันทำเนี้ยน่าสนใจ
อารมณ์แบบลูกค้ารับรู้ได้ว่าจริงใจไงแบบ
ปอกให้
ใส่เนื้อมาให้ อืม ดูดดูดอะไรไปนี่เนื้อองุ่นขึ้นทุกคำเลย อร่อยมากไหนซื่อ เอ็มสเฟียชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งหรือชั้นสี่คือชั้นล่างอะแหละ ชั้นล่างชั้นอาหาร
น้ำตาล ชีส
อ่ะ
มากเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปบูธ YouTube ต่อ เพื่อที่จะ ฟังคุณแบงกินะคะ มาทำอาหารให้ดูจ้ะ นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้ช่องนะคะ เจ๊แดงใจแสวงนะคะ อันนี้ช่องคุณเบนนะคะโยโลนะคะ <laughs> แต่ละคนมีคนละแก้วนะคะ สวยงาม นะ เฮ้ยตรงนี้ ให้จับหน่อย รูปหน่อย ไม่อร่อย <laughs> ต้องมีเคาะ อืม
น่ารัก
น่ารักเนาะ
เออ
เชฟชิม อืม
เป็นยังไงบ้างคะโชว์ So do you guys think it looked appetizing? Yes? Yes? So after this I will interview him a bit. เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คุณแบงกี้นิดนึงนะคะแต่สัมภาษณ์น้องด้วยละกัน เห็นอยู่ในวิดีโอด้วยใช่ไหมเอ่ย อยู่ในวิดีโอด้วยหรือเปล่า
หนูไม่ชอบกินวิปครีมเท่าไหร่
อายนิดนึง a bit shy.
แต่อร่อยนะ
พอแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
เลี่ยน
ค่ะ อันนี้เมนูสูตรพิเศษอะไรบ้างคะ
เป็น spicy ฮะไก่ทอดยำมาโยครับผมนะฮะมีทั้งไก่ทอดและปูอัดอันนี้ก็มีทริคการทำ short ในแบบ ASMR ด้วยเอามาให้ดูกัน ว่าทำยังไง ก็จะเน้นเสียงสับเสียงซอยอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ลีลาท่าทางนิดนึงครับ การทำ
อืมอันเราปกติวิดีโอ
ครับผม
short นี่ก็คือทำแนวนี้เลยหรือเปล่า
แนวนี้เลยครับผมต้องเสียงต้องชัดเจน
เน้นเสียงเนอะ
ใช่ครับผม
อันนี้มีใครที่มางานรู้จักคุณแบงกี้หรือเปล่า So anyone here that already know Banky beforehand, or did you guys walk past and know him later on? Can you raise your hand if you know him beforehand? โอ้มีแฟนคลับ Do you know มีใครเคยเห็นน้องในวิดีโอบ้างไหม
ครับผม
เป็นแฟนคลับน้องด้วยหรือเปล่าเอ่ย เป็นเนอะในลองแนะนำตัวหน่อยสิคะชื่ออะไรเอ่ย
ด้วยครับ
นี่มาอยู่ตรงนี้
ด้วยครับ
อ๋อ น้องบอกรอแป๊บหนึ่ง He said wait a moment, he need time to build his confidence. Oh no.
อะไร
เอางั้นเดี๋ยวถามคุณแบงกี้ต่อเลยละกันนะคะ
ครับผม ครับ
อันนี้ถ้าสมมติว่าคนที่สนใจทำ short cooking นี่ เริ่มยังไงบ้างดีคุณแบงกี้เริ่มยังไง
เริ่มจากเมนูง่ายๆใกล้ตัวก่อนเลยครับผมเมนูที่เราชอบทานชอบกินหรือว่ากินอยู่แล้วแล้วแบบอยากจะแชร์ทริคเนี้ยให้คนอื่นได้ดูก็สามารถทำได้เลยครับ ง่ายๆ
So he said that if anyone want to start a cooking show, you can also like just start cooking, take a video, and then do the same as he does. ในอันนี้คืออะไรคะ
อะไรครับมานั่งเลยชื่ออะไรครับเร็ว
ชื่อยอด His name is Yod. อ่ะแล้วน้องยอดทำวิดีโอกับคุณพ่อสนุกไหมคะ
ไหม
สนุกไหม สนุก น้องบอกไม่สนุกนะคะ He said he didn't have fun making video with his dad. แล้วคุณแบงกี้อาจจะอธิบายนิดนึงว่า
ครับ
ตอนนี้จริงๆก็เราก็มีแฟนคลับอินเตอร์เข้ามาบ้างแล้วเนอะอยากเข้าใจว่าเราทำยังไงเพื่อที่จะ
ครับ
build ฐานแฟนคลับที่เป็นต่างประเทศ เราเน้นการที่เราไม่พูดหรือว่ายังไงบ้างเอ่ย
จริงๆเราต้องดูเทรนด์ต่างประเทศว่าเขาทำอะไรกันในช่วงนั้น อย่างเช่นอย่างคอนเทนต์อาหารนะก็ไม่ยากเพราะว่าต่างชาติเขาทำกันเยอะเฮ้ยเทรนด์ต่างชาติตัวเนี้ยเขาทำเมนูอะไรกัน อย่างปีที่แล้วใช่ไหมครับผมก็จะมี กิมมัชเชคใช่ไหมฮะ กิมมัชเชคแล้วก็เมนูอะไรที่แบบต่างชาติทำแล้วเป็นไวรัล เราก็ต้องดูเมนูนั้นแล้วเอามาทำในแบบฉบับของเราครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ ทางภาษาเนาะถ้าเกิดอยากเป็นไวรัลต่างประเทศจริงๆภาษานี่มันสำคัญมาก ถ้าเกิดเราทำ ไม่พูดเลยอย่างเงี้ยเอาภาษาไทย ถ้าเกิดเราไม่พูดเลยเราก็จะสามารถ global ได้ง่ายขึ้น ซึ่งเราตัดปัญหาทางกำแพงภาษาออกไปเลย นะครับผมซึ่งก็จะมีหลาย ๆ ช่องที่เป็นช่อง global ที่แบบว่าเป็นคอนเทนต์แนวนี้
อ่าใช่ใช่เหมือนเน้น
ครับผม
ASMR เนอะ
ใช่ครับผม
แล้วมีผู้ชมในนี้ที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมกับคุณแบงกิหรือว่าเป็นแฟนคลับคุณแบงกิไหมคะ Anyone here have any question for him or is like his fan and want to know how he started his YouTube channel? มีไหมเอ่ย มีไหม อ๋อ มีท่านหนึ่งค่ะ อาจจะ
ครับ
อยากทราบว่าไมค์ที่ใช้อัด ASMR ครับ เป็นแบบคอนเดนเซอร์หรือ dynamic แล้วก็ตำแหน่งการวางอยู่ประมาณยังไงเพื่อให้คุณภาพงานออกมาดีที่สุดครับ
อ๋อก็เป็นไมค์เขาเรียกว่าไมค์คอนเดนเซอร์ก็ได้ หรือว่าเป็นไมค์บูม ผมเอาจริงผมใช้ Rode NT5 อะไรสักอย่างเนี่ยก็จะมีขา stand นี้ เราจะวางถ้าเกิดเป็นสอนทำอาหารเนี่ย เราจะวางใกล้ๆอย่างเงี้ยครับผม ไม่ให้เห็นวางให้ใกล้ที่สุด ให้ใกล้ที่สุดแล้วก็แค่ไม่ให้เห็นในกล้องเท่านั้นเองแต่แนะนำต้องจ่อเลยเอาไมค์เข้าไปจ่อใกล้ๆครับผมแล้วก็ปรับเสียงขึ้นมาสักเลยกึ่งกลางไปนิดหนึ่งสัก6-7อะไรประมาณนี้ครับแล้วเราค่อยไปดึงสุดเอาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก เสียงมันจะแตกครับผม ใช่ครับแล้วก็ปัจจัยในห้องก็เหมือนกัน มีเสียงแอร์เสียงตู้เย็นเสียงพัดลมอะไรอย่างนี้
ค่ะ
พยายามทำให้มันเงียบที่สุดเนาะจริงๆมันลด noise ได้แต่ว่าคุณภาพเสียงก็จะลดลง
แต่จริงๆต้องมีสตูดิโอไหมคะที่จะแบบ
ต้องมีครับ
ปิดเสียง
ต้องมีสตูดิโอต้องเป็นห้องจริงห้องเราก็ได้ แต่ว่าเทคนิคผมอะผมจะดึงปลั๊กตู้เย็นออก ชักปลั๊กตู้เย็นออกเพราะปลั๊กตู้เย็นนี่คือดังสุดแล้ว ครับผม จริงครับแล้วก็ปิดแอร์ด้วย
อยากถาม
อื
ใช่ครับเพราะว่าสภาพอากาศบ้านเรามัน
ม
ต้องเปิดแอร์ให้เย็นก่อนปุ๊บพอแอร์เย็นปั๊บก็ปิดแอร์เลยประมาณนี้ครับผมเทคนิคนะ
ค่ะ เออ โอเคแล้วถ้าไม่มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวมิกกี้มีคำถาม
อ่ะ
นี่ครับผม
สังเกตดูหลายคลิปมาค่ะเหมือนคุณแมงกี้จะชื่นชมชื่นชอบคุณซอเบย์
อ่าครับผม
มีแรงบันดาลใจอะไรกับคุณซอเบย์ในการทำอาหารคะ
ก็จริง ก็มีครับผมเพราะจุดเริ่มต้นผมอะเมื่อ2 ปีที่แล้วเนาะ ผมก็โด่งดังเป็นไวรัลจากคลิปที่ล้อเลียนซอเบ ที่น้ำมันกระเด็น ผมก็เลยเฮ้ยเราก็ต้องหลายหลายคนนะต่างชาติอะชอบอะไรแบบนี้
อ่า
อ่า
character นี้ก็เลย หยิบ character เนี้ยที่ต่างชาติชื่นชอบอะ หยิบมาเป็นไอดอลแล้วก็เป็นแบบ character ที่ใกล้ๆเคียงกันประมาณนี้ครับผมเพราะว่าไหนๆก็ต่างชาติชอบแล้วก็เราก็หยิบ
ค่ะ
character นั้นมาใช้เลยครับผมประมาณนั้นครับผม
อืม อื
ใช่ครับ
แล้วจริงๆ คุณแบงกี้เองก็ทำวิดีโอแบบ long มาตั้งนานแล้วเนอะแต่อาจจะแบบมีมาเปลี่ยนวิธีการทำวิดีโอในแบบ
ครับ
short เพราะว่าตอนแรกอาจจะไม่ได้เน้น ASMR ขนาดนั้นเนอะ
ครับ
มองว่า long form กับ short form เนี่ยเราทำแตกต่างกันยังไงบ้าง
long form นะครับ จริงๆ long form นั้นแตกต่างเพราะว่าเราต้อง คิดเขาเรียกว่าคิดหาไอเดียในการทำคอนเทนต์ให้มันแบบว่าคนสนใจมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้คนทำ YouTube เริ่มเยอะขึ้นเราก็ต้องหาอะไรที่มันแบบว่าเอ้ยคนสนใจอะไร แล้วเราก็นำเสนอ
ค่ะ
ในแนวทางที่เป็นของเราที่ไม่เหมือนคนอื่นอะไรประมาณนั้นเราต้องคิดเยอะนิดนึงส่วน short เนี่ยผมมองว่ามันเป็น แพลตฟอร์มที่ง่าย ที่คนก็ชอบดูอะไร real ๆง่ายๆไวๆมันค่อนข้างที่แบบว่าง่ายนิดนึงมันเริ่มทำได้เลย ถ้าเป็น long form เนี้ยอยากให้ทำออกมาดีเงี้ยมันต้องอะไรนิดนึงครับผม
อืม
ใช่ครับตอนนี้
เหมือนว่าแรงที่เราลงกับ long short มันก็แตกต่างกันด้วยเนอะ
ใช่ครับ อย่างคอนเทนต์ผมเนี่ย long form อย่างเงี้ยก็จะใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งถึง2 อาทิตย์ในการทำตอนหนึ่งคลิปนะ
ค่ะ
เอากระบวนการ process ตั้งแต่การคิดและคิด location หาสถานที่ว่าไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไงเพราะส่วนใหญ่ผมก็เป็นรีวิวอาหาร แล้วก็ทำอาหารอีกทำอาหาร long form ก็เหมือนกัน คิดว่าเฮ้ยคนสนใจเมนูไหนทำเมนูอะไรดีน่าให้น่าดูน่าทานอะไรอย่างเงี้ยผม
อืม อื
ประมาณนั้น
มโอเคก็คือเหมือนว่าใช้ format แต่ละ format ที่มี objective ที่แตกต่างกันไปด้วย
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
โอเคแล้วตอนนี้คุณแบงค์มองว่า ในอนาคตเราอยากที่จะ เปลี่ยนแปลงช่องยังไงบ้างหรือว่าเรามี plan ที่จะเหมือนแบบไปอินเตอร์แล้วเราจะทำยังไงเพื่อที่จะยัง maintain คนไทยอยู่เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปอินเตอร์อย่างเดียวมันก็อาจจะแบบ maintain คนดูคนไทยของเราไม่ได้เนอะเรา
ครับผม
มองว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะเก็บคนไทยของเราด้วยแล้วก็ไปอินเตอร์ด้วย
เก็บคนไทยไว้ก็คือยังมี คอนเทนต์ฮีโร่ ในของ long form อยู่
อืม
อย่างเช่นคอนเทนต์50 บาท 500 บาท แต่ว่าคอนเทนต์ผมอะผมเริ่มทำ50 บาทเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้พูดแล้วนะผมจะสื่อสารกับคนดูตรงที่แบบว่าเราไปกินร้านไหนเขาแค่ถ่ายให้ดูน่าทานยังไงแค่นั้นเองแต่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
location สถานที่ไทย อันเนี้ยคนดูในไทยก็ยังดูอยู่เพราะว่าเฮ้ยเราแนะนำที่ในไทย และชาวต่างชาติก็ยังเข้ามาดูได้ด้วยเพราะว่าเขาก็สนใจในสตรีทฟู้ดของเมืองไทย
ค่ะ
อันนี้เราได้ทั้งสองต่อที่ผมทำนะ คนไทยด้วยแล้วต่างชาติดูได้ด้วย ก็คือผมพูดน้อยลงประมาณนั้นครับผม แต่ยังเป็นคอนเทนต์ที่คนไทยชอบอยู่
อืม ค่ะ
ครับผมประมาณนั้น
แล้วมี inspiration อะไรให้เพื่อนๆที่เหมือนว่าอยากที่จะเริ่มทำ
ครับ
channel อาจจะทำเกี่ยวกับทำอาหารก็ได้หรือทำเกี่ยวกับอย่างอื่นก็ได้ไหมเอ่ยสำหรับคนที่อยากจะทำแล้วอยากที่จะดังเหมือนคุณแบงกี้
ก็จริงๆไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมก็ใครที่อยากทำก็เริ่มได้เลยนะครับ ใครที่โฟกัสคนไทยก็ทำคอนเทนต์ คนไทยให้เต็มที่เราชอบก็มองตลาดก่อนว่าคนไทยชอบดูอะไร ว่าไปสังเกตผมว่าชอบสังเกตช่องอื่น ว่าช่องไหนให้วิวเยอะไลค์เยอะเนี่ยเขามีเทคนิคยังไงแล้วเราเอามาปรับใช้ในช่องของเรา
ค่ะ
ครับผมเช่นอะสมมติช่องเนี้ย เขาทำเมนูเนี้ยเฮ้ยคนดูเยอะคนไลค์เยอะแสดงว่าเขากำลังชอบเมนูนี้อยู่นะณตอนนี้เราก็หยิบมาทำได้เลยในแบบของเรา
ค่ะ
ครับผมเริ่มทำได้เลยครับผมจริงๆครับผมอ่ะ ผมตั้งเป้านะภายทำ Shorts เนี่ยไม่ได้คิดว่าภายในปีเดียวหรืออะไรจะมันจะบูมอะไรนะผมคิดว่าผมทำเรื่อยๆดีกว่าผมอยากเมื่อปีที่แล้วผมตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะลงคลิปทุกวันวันละหนึ่ง
อืม
Short หนึ่ง Short หนึ่ง
ค่ะใช่ใช่
Short ก็ลองทำดูเขาเรียกว่าผลลัพธ์ออกมามันเกินคาด ครับผม แต่ผลลัพธ์เกินคาดจริงๆก็ต้องตั้งใจทำอย่าไปโฟกัสใน สิ่งที่หวังเราโฟกัสในความตั้งใจที่เราอยากทำมากกว่า
อืม อืมก็คือโฟกัสว่า
ครับผม
passion เราอยู่ตรงไหนเราอยากทำอะไรเราก็โฟกัสตรงนั้นอย่าไปโฟกัสว่าผลมันจะดีหรือไม่ดี
อ่า ใช่ครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนผมลงผมไม่กล้าดูผลนะเพราะว่าคิดว่ามันยังไม่มาหรอกมันยังไม่
อืม
นี่หรอกเพราะเราเพิ่งเริ่มทำก็เริ่มทำทำไปเรื่อยไปเรื่อยจนแบบ feedback มันเฮ้ย
ค่ะ
มันกลับมาดูทีนึงมันน่าตกใจอ่ะเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยกับความตั้งใจที่เราทำไปอย่างว่าครับผมความตั้งใจความพยายามมันไม่เคยทำร้ายใครเราทำไปแล้วผมอย่างน้อยอ่ะให้
อืม
ตั้ง target ไว้เลย1 ปีอย่าไปคิดว่าเฮ้ยขอทำสัก10คลิป20คลิป
อืม
เราทำไปเลย1 ปีแล้วค่อยมาวัดผลดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
โอเค
จริงๆนะ
ยังไงก็ขอบคุณคุณแบงค์มากๆนะคะเดี๋ยวจริงๆเรามีของมาให้
ขอบคุณมากครับผม
ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นของจาก
ขอบคุณมากครับ
YouTube นะคะเดี๋ยวอาจจะถ่ายรูปนิดนึง
ครับ ได้ครับผม เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมได้ไหมครับคุณ
อ่าใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวขอรบกวนทุกคนมาถ่ายรูปด้านหน้าด้วยนะคะ Please come take photo in front. We're gonna take a group photos and then that's gonna be the end of the show.